ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจริญธรรมสมดีค่ะ ดิฉันพารุ้งเพชรกีลำค่ะ
ดิฉันพิมพันธ์รุ้งกิติธรรมคุณค่ะ
ค่ะ เราสองคนได้รับหน้าที่ให้มารายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวในรอบสัปดาห์นี้นะชุมชนภูผาฟ้าน้ำก็ได้มีการจัดงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศกในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
งานฉลองหนาวธรรมชาติอโศกที่จัดขึ้นในครั้งนี้ ถือได้ว่าชุมชนภูผาฟ้าน้ำได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เก้าแล้วนะคะ ก็มีผู้ที่มาร่วมงานหลายที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวดอยรายปลายฟ้า จากจังหวัดเชียงราย โฮมบุญอโศก จากจังหวัดแพร่ และนักเรียนสัมมาสิกขาปีที่หก ก็ได้มาเข้าค่ายเตรียมงานก่อน พร้อมทั้งนักเรียนสัมมาสิกขาและคณะอาจากพุทธสถานอื่นๆ ก็ได้มาร่วมงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศกด้วยค่ะ และในงานนี้ก็มีกิจกรรมจัดขึ้นมากมาย อย่างตลาดอารยะที่จัดขึ้นนี้ ชุมชนภูผาฟ้าน้ำได้มีการจัดขึ้นเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะ การจัดงานตลาดอารยะก็มีผู้ดูแลและจัดการกับสินค้าที่นำเข้ามาขายในงานอยู่ ก็คือคุณป้าใบย่านั่นเองค่ะ งานตลาดอารยะนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีคุณป้าท่านนี้สำหรับผู้ที่มาร่วมจับจ่ายซื้อสินค้าส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น สินค้าที่ได้นำมาขายนั้นจะขายให้ในราคาต่ำกว่าทุน และยังเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืช น้ำตาล ไม้กวาด เสื้อผ้า หรือเครื่องนุ่งห่มต่างๆค่ะ ถือได้ว่ามีเงินแค่หนึ่งร้อยบาทก็สามารถซื้อสินค้าได้ครบทุกชนิด และอยู่ในปริมาณที่จำกัดกันด้วยค่ะ และในงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศกในปีนี้ ก็ได้มีการจัดโรงบุญ ซึ่งมีอาหารหลากหลายให้กับผู้ที่มารับประทาน ครั้งนี้ก็เพราะได้รับความร่วมมือจากญาติธรรมที่มาในงานนี้ค่ะ
ทางด้านของโรงบุญได้มีการจัดโรงบุญถึง สิบสาม โรงบุญเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใหญ่ก็จัดให้คนมาร่วมงานได้รับประทานอาหาร มีทั้งญาติธรรมและชาวบ้านหัวเราด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศโรงบุญในครั้งนี้ก็มีแต่รอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับ โดยผู้ที่มาสามารถรับประทานอาหารได้ตลอดทั้งวันค่ะ ฝายแม้วหรือที่คนต่างพากันรู้จักในชื่อฝายชะลอน้ำ และในครั้งนี้ก็ได้มีรุ่นพี่ม หก จากหลายๆพุทธสถานมาช่วยกันทำฝายแมวนี้ค่ะ ฝายแมวแบ่งทำเป็นสองที่คือตรงที่พักฝ่ายชายและข้างหลังศาลาบรรพชนค่ะ ค่ะ ต่อไปไปชมสกู๊ปกีฬาอาริยาตำข้าวด้วยมือ
ในช่วงงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศกค่ะ
กีฬาอริยะในงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศกนี่ก็จัดขึ้นมาเพื่อที่จะ ชี้เห็นว่าการแข่งขันกีฬาเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกีฬาอย่างทั่วๆไปที่เขาแข่งขันกันอยู่ แต่ว่า เราอาศัย การแข่งขัน ในประเภทกีฬาที่มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชุมชน เช่น การเก็บผักหักฟืน หรือแม้แต่การตำข้าวด้วยมือ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็น จะว่าศิลปะก็ได้เป็นวัฒนธรรม ของ ชาวบ้าน ของคนไทยด้วยกันที่ทำกันมานาน ก็พยายามจะอนุรักษ์สิ่งเหล่านั้น แล้วไม่ต้องใช้เครื่องกีฬาอะไรราคาแพงเราก็มีอุปกรณ์ที่มีอยู่ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะสร้างสรรค์เกิดประโยชน์ แล้วให้ความบันเทิงด้วยสนุกสนานได้ นะสนุกแบบมีสาระ พูดง่ายว่า มีประโยชน์สูงแล้วก็ประหยัดสุด
เจริญธรรมค่ะ วันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นวันที่สองของงานฉลองหนาวแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการแข่งขันกีฬาอาริยะค่ะ นั่นก็คือการตำข้าวนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้าน แล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนไม่ให้เกิดการแข่งขันเพื่อชิงแพ้ชิงชนะกันค่ะ แล้วก็เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินด้วยนะคะ ดังที่ท่านสมณะได้กล่าวไว้ข้างต้นค่ะ บรรยากาศในการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
หลังจากที่ชาวอโศกนะคะ ได้เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานกันมาตลอดปีแล้วนะคะ ในปลายฤดูหนาวในเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็ได้มีกิจกรรมงานปอยหนาวหรือที่เรียกกันว่างานฉลองหนาวธรรมชาติอโศก จัดขึ้นเป็นครั้งที่เก้าแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มกราคมนะคะ เพื่อให้ชาวอโศกได้มาพักผ่อนและได้มีโอกาสพบปะคบคุ้น สนทนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ถือเป็นวันที่สองของงานปอยหนาวแล้วนะคะ กีฬาอารยะวันนี้ก็คือ กีฬาตำข้าวนะคะ ซึ่งไม่ได้มีแต่ชาวอโศกหรือว่าญาติธรรมเท่านั้นนะคะ ที่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ ยังมีการเชื่อมสัมพันธ์กับชาวเขาบ้านหัวเรา และผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ การแข่งขันการตำข้าวในครั้งนี้นะคะ มีผู้ลงแข่งขันกันทั้งหมด สิบ กลุ่มค่ะ กลุ่มละ ห้า คนนะคะ แล้วแต่ละกลุ่มนะคะ ได้มีการแบ่งหน้าที่เพื่อช่วยกัน และหน้าที่สุดท้ายนั่นคือการทำห้าสอค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กรรมการจะนำข้าวของแต่ละกลุ่มนะคะ ไปตรวจปริมาณและคุณภาพเพื่อตัดสินคะแนนค่ะ ความสนุกสนานอย่างมีสาระในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆเหล่านี้ขึ้นมาค่ะ
หนึ่งปริมาณ สองความสะอาดที่ไม่มีข้าวเปลือกปะปนนะ แล้วก็ เมล็ดสวยไม่หักมากเกินไปอะไรพวกนี้ นอกนั้นก็คงจะเป็นการเกี่ยวกับ จำนวนของคน แล้วก็มีกองเชียร์ประกอบด้วย ทางคณะส่วนกลางหรือว่ากรรมการก็จัดข้าวให้ทีมละหนึ่งกระสอบ แล้วอยู่ในกำหนดเวลา ยี่สิบนาที
ที่สาม ได้แก่ บ้านราชและศีรษะ ได้คะแนนรวม หนึ่งร้อยสิบคะแนน อันดับที่สอง
ที่ลงแข่งก็ไม่หวังชนะนะคะคือลงแข่งอยากให้ อยากให้กิจกรรมประสบผลสำเร็จ คือเป็นกิจกรรมที่ ฟื้นฟูวัฒนธรรม เป็นกีฬาเป็นกีฬาที่ได้สาระเขาเรียกว่าเป็นกีฬาอริยะนะคะที่ที่ได้สาระแล้วก็ได้ ได้ได้รู้เทคนิคเทคนิคที่เขาตำ ที่เราไปดูเทคนิค เทคนิคที่ ที่คนที่เขาเคยเขาเคยตำแล้วเขาเป็นมืออาชีพนะ เราก็เดินไปดูเราก็เห็นเทคนิคเออเขาทำเขาทำอย่างนี้นะเขาขึ้นตำได้เร็วอย่างนี้ แล้วก็มีรายละเอียด
เราก็มีความสนุกเหมือนกันนะ แต่ในความสนุกนั้นเนี่ยมันก็เป็นสาระก็คือให้เขาได้เห็นรูปแบบของกีฬาอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็สามารถที่จะเอาสิ่งที่เราทำเนี่ย ไปให้ประโยชน์กับคนคนรอบๆตัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปเป็นข่าวจากดอยรายปลายฟ้า
จังหวัดเชียงรายค่ะ
สำหรับข่าวความเคลื่อนไหวของชุมชนดอยรายปลายฟ้า ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีดังนี้ หนึ่ง ชุมชนดอยรายปลายฟ้าจังหวัดเชียงรายจำนวน สิบ คน เข้าร่วมกิจการงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศก ที่พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า โดยนำข้าวคลุกงาม้อนและถั่วแผ่นโปรตีนปิ้งไปแจกในงานและได้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาอารยะชาวดอย สองประเภทคือ แข่งขันเก็บฟืนและแข่งขันตำข้าว ซึ่งนักกีฬาก็ได้รับรางวัลชมเชยทั้งสองประเภท ซึ่งแต่ละคนก็รู้สึกประทับใจที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาที่มีสาระประโยชน์ ได้พบปะพูดคุยแบ่งปันแก่พี่น้องญาติธรรมจากชุมชนอื่นๆ ได้ไปสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นที่สุดของที่ภูผาฟ้าน้ำในงานฉลองหนาวครั้งที่เก้า สอง สมณะเจ็ดรูป สมณเณรสองรูป และสิกขามาตหนึ่งรูป และญาติธรรมจากพุทธสถานชุมชนต่างๆ รวมสิบคน แวะเยือนชุมชนดอยรายปลายฟ้าในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงบ่ายของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ญาติธรรมได้ไปร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายประชาชนรักชาติปกป้องสถาบันและแผ่นดินกว่าร้อยคน ซึ่งรวมตัวกันที่บริเวณเวที หน้าศาลาหมื่นปี ริมกวานพะเยา แสดงพลังในการต่อต้านกลุ่มนิติราษฎร์ที่ออกมาเคลื่อนไหวและรณรงค์ในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สาม วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมณะได้บิณฑบาตในตัวเมืองเชียงราย ญาติธรรมที่ทราบข่าวว่ามีสมณะมาโปรดญาติโยมที่ชุมชนดอยราย ก็ได้ร่วมฟังธรรมก่อนฉัน ซึ่งท่านสมณะผืนฟ้าอนุตตโรเป็นผู้แสดงธรรม เรื่องเราพึงเพ่งโทษตนเอง ไม่เพ่งโทษผู้อื่น จะเกิดความเจริญในธรรมเสมือนชาวนาที่ทำนา ใส่ใจดูแลบำรุงนาของตนเอง จนเกิดได้ผลดีงาม ผู้อื่นเห็นผลก็จะเป็นที่เลื่อมใส น่าเชื่อถือ และเป็นตัวอย่างให้แก่ผู้อื่นต่อไป จากนั้นญาติธรรมก็ได้ร่วมกันถวายอาหาร และทานข้าวร่วมกัน ช่วงบ่ายท่านสมณะหกรูป สมณเณรสองรูปและญาติธรรม ได้ไปสำรวจสภาพพื้นที่และเยี่ยมเยือนสวนดอยรายสองและสาม ซึ่งสวนดอยรายสองมีแผนจะปลูกจะปลูกป่าผสมผสานกับพืชสมุนไพรต่อไป ส่วนสวนดอยรายสามนั้นมีสภาพร่มรื่นเขียวขจีมากขึ้น ต้นไม้เจริญเติบโตมากขึ้น โดยเฉพาะต้นปาล์มน้ำมัน ส่วนกล้วยน้ำว้าก็ให้ผลผลิตที่ได้เก็บไปบริโภคได้เรื่อยๆ นอกจากนี้ยังมีมะม่วงและกระท้อนที่กำลังออกช่อจำนวนมาก และพืชผลต่างๆ ดูอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักผ่อน และดูแลสุขภาพของชาวอโศกต่อไป
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอเชิญท่านผู้ชมกลับไปยังสถานีเลยค่ะ
เจริญธรรม
เจริญธรรม